SSUD วันนี้ก็มาลงคิวบ็อกนะครับ แล้วก็มาเจอคนกำลังเข้า บังเกอร์อยู่พอดี และผมก็พลาดเช่นเคยครับก็ไม่ได้บันทึกภาพตอนปะทะกันในบังเกอร์นะครับ โอเคครับเรื่องราวเป็นไงก็ติดตามชมกันได้ครับยาวๆหน่อยครับ
ซ้ายของบังเกอร์ก็ได้นะเมื่อวานผมไปจอดฝั่งขวาเจอพวกปล้นรถอย่างเหี้ยเลย
ผมด้วย
กินข้าวก่อนได้ไหม อ่ะลงให้เสร็จก่อนค่อยกิน
ชิว
เลยนำเลยแค่ผีเลย
ไปที่ไหนนะ
ขึ้น
not eat not eat ต้องเรียกแบบ stealth เลยแหละไม่ใช่เก็บเสียง
เรียกว่าเก็บเงียบเลยอ่ะพีชีพเลยเนี่ย
เสียงหายเลย
ไม่มีเสียงเลยดีกว่าพี่
เฮ้ยซอมบี้ระเบิดระวัง
ซอมบี้ระเบิด เฮ้ยมีคนมา drop ชุดของอยู่ตรงนี้แสดงว่ามีคนมา
เฮ้ยอาร์ตซอมบี้ระเบิดวิ่งใส่แล้ววะ
ปล่อยได้ไหมได้เคลียร์ไหม
มีคนในบังเกอร์มีคนไปฟาร์มบังเกอร์
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ไม่มีลูก
จะไอซอมบี้ระเบิดอ่ะจะตัดก็ตัดได้นะ ผมเคลียร์ตัวอื่น
ใครมีปืนเดินเคลียร์ในบังเกอร์เลยพี่บังเกอร์ไม่ปลอดภัย ผมมีแต่AK แล้วก็ใส่ที่ทิมมาไม่ได้เอาลูกมา
ลบ
โอ้ยโดนสะเก็ด
อย่าไปอยู่ใกล้พี่
เดี๋ยวพี่พันแผลก่อนเหลือ42
ยังว่าต้องหาแถวนี้แน่เลยวะ
พลาดเองเราอยู่ใกล้
เดี๋ยวผมขึ้น
ผมกำลังทิศตัวเองอยู่
เป็นไงบ้างเอ็ม
โอ้เลือดลดไวจาก40เหลือ35เลย
พี่วัดต้อง เดี๋ยวพี่วัด
มันมีคนมาฟาร์ม
เดี๋ยวเราดักก็ได้รอเวลาถ้าเราจะดักคนอะ50 50อยู่ในเปล่าไม่รู้
เช็คก่อนมันอยู่
โอ้ยแขน ยังไม่หาย
ก็ นิดนึงครับ
เรื่องเมื่อกี้มันสตาร์ทรถออกไปวะ
บื้นมันแค่คือจะกระดับนะ
ดังนั้นเราถอยก็ได้ไหม
เราลองดูป่านี่ที่ไม่เจอก็กลับเลย
ผมได้ยินมันสตาร์ทแล้วก็
หน้าผม
ไหนวะอาร์ตอยู่ไหนวะ
แม่
สองตัวพี่เอ็มมาแล้ว ในบ้านบังเกอร์
อยู่ฝั่งไหนเราบอก
ในบ้านบังเกอร์เลยพี่
หน้ากูหน้าชื่อกู
เหนื่อยโอ้ เล็งไม่ได้เด้อเหนื่อย
เดี๋ยวนอนก่อน
แม่งเอ้ยเหนื่อย
เสียงมันปืนพกอยู่เลยนะ
ผมยิงปืนพกพี่แต่มันปืนกลแล้ว มันมาเต็มมันมาเต็มชุดเต็มหมดเลยสองตัว
บ้านใกล้เลย
บ้านใกล้
อยู่ไกลรถถอยรถก่อนได้ปะ
ไม่งั้นถ้าเกิดไม่สู้ก็ถอยเลยพี่ถอยเลย
เงียบอาร์ตเงียบหน่อยอาร์ตเงียบ
สู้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 
เหมือนได้ยินเสียงวิ่ง
ใครอยู่ใกล้รถวิ่ง
เกมมีสเกลลากรถไปก่อนก็ได้
เออเอากลับบ้านก่อนได้
เอารถกลับไปเลยรถกลับไปเลย
ผมไม่เต็ม
ให้ผมขับกลับไปเลยใช่
ใช่ใช่
เบียร์ตรงรั้วบังเกอร์เลยเมื่อกี้ที่อาร์ตเอวอะ
โอ้ไข่ควงอยู่ที่อาร์ต
ข้างในเลยพี่ในบ้านบังเกอร์ในบ้านบังเกอร์ตรงอุโมงค์ข้างบนเลยพี่
เดี๋ยวพี่ไปสมทบ
หน้าบ้านสองตัวสองตัวครับ
แสดงว่ามันอยู่ในบังเกอร์ใช่ไหมตอนนี้
ใช่
ใช่มันเข้ามาอยู่ในเขตบังเกอร์หมดแล้ว
ไข่ควง
แต่ถมพร้อมกันเลยถมพร้อมกันเลยนะ
ระวังนะแต่ชุดเต็มเอสวาตัวหนึ่งแล้วก็ M16 ตัวหนึ่งถ้าเมื่อกี้มองผ่านๆเผินๆอ่ะ
ค่อยๆมากันด้วยเพราะว่าเราถอยรถไปแล้วมันอาจจะนึกว่าเราหนี แล้วก็มันอาจจะชะล่าใจด้วย
ตรงนี้เมื่อกี้อาร์ตายข้างหน้าเนี้ย
อาตายในรั้วใช่ไหม
ในบ้านในรั้วเลยในบ้านขอบรั้วเลย
เดี๋ยวไปเช่าเหรียญกล้าหาญให้อาร์ตอะ
บ้านในรั้วคือบ้านอะไรวะบ้านนี้เหรอ
นี่ไงนี่ไงศพอยู่ตรงนี้ไง
นี่ศพใครเนี่ยแก้ผ้าอยู่เนี่ย
ดูเลยหาเลยพี่
เพื่อนมัน
น่าจะเพื่อนมันรู้ป่ะเพื่อนมันน่าจะดึงของไปให้
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากูตายมังกี้
เอออยู่สวย
บอลนะจ๊ะตาย
สวยอ่ะตีบอลนะจ๊ะ
สวย
ตีเดิมตีเดิม
เออนี่แหละนี่แหละบอลนะจ๊ะนี่แหละไอ้พวกนี้แหละ
เซิร์ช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 
มาแล้วเหรอจ้า
เจอรถมัน
ใครวิ่งวะอ๋อพี่บัส
ปืนใครตกอยู่ที่พื้นมันเนี่ย AKM นะ
อักมัน MP5 อะ
ดรอป ดรอปปะเนี่ย
บอกให้แอดมันปิดฝนได้ไหมวะ
เฮ้ย AKM ผม
เคลียร์ผีให้หน่อยเคลียร์ผีหน่อยผีตบผีตบ
อุ้ยแต่งโมเต็มเลย
ผมของผม
เอาเหรอ
แต่โอ๊ตอยู่ไหนวะ
โอ้อยู่ในถังขยะพี่
อ๋อพี่เคลียร์แล้วทั้งนั้นอะยังไม่เกิดใช่ไหม
W ครับ
ไม่กินให้วะจะกินน้ำซะหน่อย
W เนอร์ทิศ W ว่าจะมาจากทางนั้นอะสองตัวที่วิ่งมาเมื่อกี้
ดรอป
ตัวที่ยิงผมใช่ไหม
ดรอป UMP ให้ผมไม่ได้ผมใส่กระเป๋าอะ
คุณเอ็มเตรียมของเสร็จแล้ววิ่งไปก่อนชุดแรกเลยนะครับไม่ต้องรอผม
ใครมีลูก RPK บ้าง
ขอกินน้ำก่อน
มีปืนแล้วมาเอาปืนแล้วมาเอาปืนแล้วหรือว่า
ไอ้เชี่ยหนาว
ดรอปไปเนี่ย
ศพหายหมดเลยว่ะ
เราพร้อมยัง
เดี๋ยว
โอ้ยมีคน
ใครยิงอ่ะ
ตายตาย
มันโหตกใจหมด
มันยิงมันยิงมันยิง
มันยิงกูนี่ไงกูวิ่งออกมาปะทะมัน
มันไปโดนถังขยะเลยกูตกใจ
แสดงว่าไอ้ตัวนี้อยู่ในบังเกอร์
ขอปืนหน่อยพี่ขอปืนหน่อยขอปืนขอปืน
จะตายจะตายเลือดไม่พอ
อยู่ไหนวะโซลิน
ไอ้นี่นาไม้ไอ้นี่นาไม้
มานี่มานี่อาร์ตมานี่อาร์ตมานี่
พันแผลพันแผล
เอาปืนสั้นไปแล้ว
เลือดเหลือสาม
พี่วาอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยในเนี่ย
ไอ้ไหน
ใครมีมีดใครมีมีดฟันป้ายหน่อย
เนี่ยทางนี้ทางนี้เออเข้าไปเลย19 นัด
เหลือสองแล้วกูตายแล้ว
ไฟพี่
เบียร์อยู่ไหนนี่เบียร์
มีตัว PM ตาย
ไม่เกิดใกล้กันจริงว่ามันนะแถวไหนวะบ้านมันนะ
เบียร์นี่เอ้าตอบไปแล้ว เอา เหมือนเริ่มหายไปแล้วไอ้นาว
มีคนวิ่ง
ตีไอบอลนะจะเพิ่งมาเมื่อวานนี้
มีคนวิ่งมีคนวิ่ง
ตรงไหน
ไม่อัด โอ้แถวหน้าผมอะ
น่าจะ W อะ
คือวงกลมคือวงกลม W
วิ่งไปแล้ว แต่ยังไม่เห็นตัว
พี่วัดผมได้ยินเสียงไม้
ใช่ใช่มัน
เดี๋ยวเกมแป๊บนึงเกม
มันวิ่ง
ใช่ป่าวะ
วิ่งมาถมอีกแล้ว วิ่งล้อมบ้านพี่อะ วิ่งออกไปแล้วอะ
ผมว่าไม่น่ามีปืนนะน่าจะวิ่งหาของกันนะ
แต่ว่าอยู่ข้างบน
อยู่หลังบ้านพี่ป่ะซอกแซกซอกแซกกิ่งไม้
มันเดี่ยมเดี่ยมอ่ะผมว่านะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นอะ
โอ้ยผีระเบิดผีระเบิด
ทำไมผมไม่เห็น
ขวาผม หลังบ้านเท้าเนี่ยบ้านน้อยๆเนี่ย
เกม
ครับ
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
โอ้ยไกลเลยคุณ
ไกลเลยเหรอ
ใช่
โอ้คิดว่าอีกใกล้ๆเลย แป๊บนึงขอพักก่อน
เออเนี่ยผมวะคือขยับไปนี้ อ่านทิศเอ็นครับทิศเอ็น หลังบ้านที่ผมอยู่เนี่ย เดินแล้ว อะไรไงคนเลยละ หน้ากูเด้อหน้ากูเด้อ
ไม่ หน้ามึงตรงไหนวะกูอยู่หน้ามึงเนี่ย
เนี่ยหลังบ้านเนี่ยเห็นไหมหลังบ้านเลยเนี่ย
หลังบ้านใช่ไหม
เออ
ยิงเลยหาปืนเปล่า
น่าจะหาของอยู่อ่ะ
หาปืนหรือเปล่ามันวิ่งเข้ามาเสริมไม่น่ามีปืนนะ
เดี๋ยวนั่งก่อนเหนื่อยไว
ผมได้ยินเสียงที่แอบไปแล้ววะ
มันคงฟังเสียงเราด้วยอ่ะ
เหมือนมีคนอยู่หน้าผมเลยวะ
เรา
มันหิวเว้ย
นิ่งไว้ก่อนห้ามตดเด้อ
หิว
นั่งอยู่เลอเอิกออกมาอย่างเงี้ย
<laughs>
อันนี้รถเราเอาไปเก็บบ้านแล้วใช่ไหม เนาะ
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
โอเคจะได้ไม่ต้องห่วงรถแล้ว อันนี้เหลือแต่หารถมัน
ไอ้บอลนี่มันเพิ่งมาใหม่นี่หว่า
บอลนะจ๊ะที่ยิงผมเมื่อวานอ่ะ
ใช่ตี้มาใหม่เลยครับตี้มาเมื่อวันที่เมื่อวานเมื่อลืนวานเมื่อวานรับรถมาวันที่13เมื่อวานรับรถ วันนี้วันที่15
เงียบมาก เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ด้านที่วัดเหรอครับ
ใช่ใช่
ใช่ผมได้ยินเหมือนกัน
เสียงตรงพี่อ่ำกับผมหายไปแล้วใช่ไหมพี่อ่ำ
เฮ้ยมันอยู่ในถังน้ำเฮ้ยถังน้ำไอ้นี่
วะ
แต่ว่าพี่
ถังขยะถังขยะ
เห็นแล้วยิงเลย
เอามึงเหรอ
เออ
อ๋อไอ้เหี้ยกูนึกว่าชื่อมึงอยู่ในบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยว ได้ยินเสียง
เกมไปไหนแล้ววะ
ไอตีนผม
บนเขาครับ
อุ้ยไปอย่างนู้นเหรอ
ใช่
เอออย่าเที่ยอยู่ดีๆ
อันนี้ผมต้องไปเอาของที่
เคอร์ติสเข้ามาแล้ว
แล้วชื่อกูดิ
นี่เอาของที่ผม
เดี๋ยวผมได้ยินเสียง ใต้เท้าผมใต้เท้าผม
มันจะขึ้นบันไดดูเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นไหมมันขึ้นไหม
ดักเลย
ดักจริงดักจริง
ข้างล่าง
ไปไปแล้ว ใช่ไหม
ใช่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 แม่งเอ้ยประตูติด
ตายยัง
แม่งเอ้ยมันตกบันไดพี่
เดี๋ยวมาเอาของมาเข้ามา
ไปไหนแล้ววะ
แล้วนี่เตียงใครวะ
ถึงกันตาม
ลื้อไปเลยถ้าเจอ
ไม่มีขวานครับคุณเอ็มมีขวานปะ
ไม่มี
เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนพี่วะ
มันตกไปเมื่อกี้
ตกไปไหน
ข้างล่างอ่ะตอนนี้พี่ไม่เห็นแล้ว
มันนอนเจ็บอยู่แถวนั้นแหละ ไม่ไปอะไร
เมื่อกี้น่าจะใช้ปืนพก
เสียงใครวิ่งอยู่หลังบ้านเราเอฟ
ไม่รู้
อาร์ตวิ่งอยู่
หามันไม่เจอ
ปืนนะไม่เอาไปอะเบียร์ปืนลูกซองอะ
แล้วเอาแล้ว
ตรงบังเกอร์ปิดอยู่นะถ้าเกิดใครเปิดบังเกอร์เราจะได้ยิน
โอเค
ตรงว่าใช่ไหมเมื่อกี้
มีจอร์ดี้ด้วยวะ
เฮ้ยตกใจนะวัด ชื่อมันลอยไปหน่อย
<laughs>
มันหายไปแล้ว
ค้นหาสัก2คนที่เหลือหมอบไว้ก่อนให้มันนึกว่าเรามีแค่2คน
มันน่าเห็นอาร์ตแล้ว เฮ้ยมันหายไปเร็วแท้ละ
ยังไงก็ออก
ลองหาหิน
พี่เบียร์ลองวิ่งทางทิศเอ็นพี่
เอออาร์ตลองหาหินก้อนนี้ดิมันน่าไม่น่าไปได้ไกลอ่ะ
ที่ว่ามันออกข้างนอก
ตรงผมเลย มันจะถึงมันจะขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาถึง
เฮ้ยเสียงทัก
มันอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย
ใครพูดวะ
มันแหละแต่ไม่รู้ตรงไหน
พูดว่าอะไร
พี่เบียร์
นี่ผมยิงเช็คพุ่ม
อะไรอาร์ต
เสียงปืนตกใจเมื่อกี้ไงนึกว่าเสียงใคร
มันบอกว่าอะไรเมื่อกี้
หากูให้เจอดิอะไรเนี่ยแหละ
Hello you come from
ท้าทายกันเลยอ่ะ
ไหนคนไทยอย่างเงี้ยเล่นดีๆไม่ได้ชอบใส่เงี้ยนะ
ไม่หรอกมันปั่นเรา มันอยู่แถวนี้แหละ
ไอ้หมายถึงการนั้นเนี่ย
เช็คพุ่มไปเช็คพุ่มไป ยิงเช็ค
Hello you from
อยู่ข้างในแล้ววะมันอยู่ข้างในวะ
นี่เสียงมันอยู่นี่
เอ้ยมาแล้วมาข้างในอ่ะเออที่เดิมตรงถังขยะแถวถังขยะ ตายอะไรนะอนาจาเฮียวะนะ
บอลนะจ๊ะ
เออนะ
ระวังตัวตรงว่ายิงด้วยนะ นั่นอาจจะเป็นเพื่อนมันมาเติม
ผมมาถึงหลังบังเกอร์แล้ว
ขอให้เพื่อนมันตบตูดเลย
ยังได้ยินเสียงพุ่มอยู่เลยเนี่ย
ไอ้ในป่าวะ
เป็นอาร์ตวิ่งผ่านเมื่อกี้เราที่เดิมว่า
ผมไว้
ค้ำไว้ก่อน
แต่ว่ามีเมื่อกี้มันเปิดไมค์พูดอยู่
ใช่ใช่
ตอนนี้มันวิ่ง
ตัวเดียวกันหรือเปล่าพี่เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ตัวพี่ว่าบอกเห็นหน้าไม้
มีแต่ตัวเนี้ยเผื่อที่คุยเนี่ย
ไอบอลเนี่ยนะ
ไม่ตัวของกูมันมีหน้าไม้
มีปืนไหมพี่มีอะไรที่ดีกว่าผมไหม
มีนั่นวะมีแอ็กเดียวนะเว้ยกระสุนนะเอ
ปืนอะไรพี่
เออกระสุนอยู่ผมอ่ะกระสุนอยู่ผมอ่ะ
ไม่เดียวก็พอแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้ผมเดินมาฝั่งนี้แล้วแม่งได้ยินเสียงขวามือเนี่ย
เรารู้ดู
ใครเดินมาเนี่ย มีคนรู้จ้าป่ะเกม
คุณเอ็มรูดอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
เออ
ไหนตายไปยัง
ตายมังกี้โอ้โห
สวย
วิ่งผ่านไป วิ่งผ่านไปผ่านมาไม่เห็นกันเลยมันอยู่พุ่มนี้แหละ
ไม่เห็นเลยเหรอ
ไหนวะ
รูปไหนวะ
พุ่มนี้พุ่ม NE
โอเคยังไม่ต้องแหกเช็คคนเดียวพอ
นั่นแหละนั่นแหละ
คนเดียวพอ
นั่นแหละเช็คคนเดียว
คิดวิ่งกันแต่พุ่มนั้นไม่เจอวะ
อะไรวะวิ่งอยู่ข้างหน้า
โอ้คนเช็คไม่เคลียร์เลย
ไม่เห็น
ไม่เคลียร์อะไรเดินชนแล้ว
หน้าไม้ตัวนี้แหละ
หน้าไม้กับฮันเตอร์ชิบหาย
ผมว่าต้องมีถอยแล้วอ่ะ คงไม่น่ามีปืนมาเติมละ
มัน drop พื้นน่ะ
เออ
เอาน้ำล่อที
ก็วนรอบบังเกอร์รอบนึงแล้วก็ไม่เจออะไรก็กลับเลย
วนเฮ้ยวนรอบบังเกอร์ทางไหนทางนู้นเหรอ
ตามเข้าไปนะตามเข้าไป
ตามเฟอร์ติสตามอะไรมาเนี่ย
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยไกล
ตามผมจริงเหรอผมเดินแบบไร้ทิศมากเลยนะบอกเลยนะ
ครับนั่นแหละจะได้คบกันได้ คือเจอก็เจอไม่เจอไม่เจอก็กลับ
ไปด้วยกันไปได้ไกลเคยได้ยินไหมคำนี้
ชุดขาวกูหายไปเลยไม่มีชุดขาวเล่นเลย
เอาเกาะขาวมาแล้วเนี่ยกูที่กูเนี่ยเกาะขาวอ่ะ
เกาะมีอยู่ไม่มีชุดเลยดิเพื่อนชุดทหารอ่ะสีขาวอ่ะ
ทำไมเป็นไอ้นั่นนะ
แตกโดนพีเอ็มยิงตาย
ที่มันลอยเบนชื่อนะจ่า
เอ้ยเดี๋ยวผมไว้ในตู้เนอะฟิกล็อกอะ
เฟิร์ดอะเชฟเฟิร์ด
ฟิกปอดทหารฟิกล็อกยาวเนอะ
ไม่รู้จัก
ถึงบ้านแล้วครับ
ไอ้นั้นใน Modern Warfare